Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ลัคนาราศีสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะคะจะมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนโสดคนมีคู่คนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ทุกๆสถานะสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาวราศีเมษขอดูพลังงานหลักของคุณนิดนึงนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ พลังงานหลักของชาวราศีเมษนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง เจ็ดถ้วยค่ะ อัศวินดาบ อัศวินถ้วย ช่วงนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะ ความใจร้อนนะคะ แล้วก็ความที่เราทำอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสบายใจมากที่สุด ทำเพื่อตัวเองเป็นหลักนะคะ บางทีเราก็มีความอาจจะหลงหลงลืมลืมหลายๆอย่างบ้างเนาะ อัศวินถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่อยากรีบร้อนกับอะไรทั้งนั้นและในช่วงนี้นะคะ ทำเท่าที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุข ทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่ได้หนักหน่วงหัวใจ ไม่ได้อยู่ในจุดที่อึดอัดใจ อะไรที่มันเป็นปัญหาค้างคา ปัญหาคาราคาซังเนี่ยคะ หรืออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจจะเห็นได้ชัดนะ ว่าในช่วงนี้คุณจะตัดสินใจแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะ เราพร้อมคุยพร้อมเคลียร์เลย เราจะไม่ทำอะไรให้มันคาราคาซังเหมือนเดิมแล้วนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาในเวลาเดียวกันด้วยนะ ได้ทำงานหลายอย่าง ได้ทำงานหลายหน้านะคะ มีเรื่องให้ต้องได้รับผิดชอบพร้อมกันหลายสิ่งจนบางทีเนี่ยเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญมันบ่งบอกว่าเราก็ยังนึกไม่ออกนะคะ ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนหลังดี ยังนึกไม่ออกว่าจะสะสางปัญหาตรงไหนก่อนหลังดีนะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงแล้วกันเนาะ บางทีนะคะ ความนิ่ง ความเฉื่อยชา ความค่อยๆเป็น ค่อยๆไปของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ระวังความไม่รอบคอบ ความพิถีพิถัน มันอาจจะเกิดความล่าช้านะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราจะต้องมาเร่งรีบจัดการนะ ยิ่งกลายเป็นปัญหาเข้าไปอีกเนาะ ช่วงนี้นะคะ หลีกเลี่ยงในการปะทะนิดนึงนะ คุณค่อนข้างใจร้อนนะ ชาวราศีเมษนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย จากเดิมอะไรที่เรารู้สึกว่าเรารอได้ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้เราคิดว่าเราต้องคุย เราต้องเคลียร์ เราต้องจัดการเลยนะคะ ไม่อยากให้อะไรมันคาราคาซังนะ ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ด้วยนิดนึงละกันเนาะ มาดูสถานการณ์คนโสดกันบ้างนะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนนะคะ กุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คิงเหรียญมาค่ะ คิงเหรียญนี่มันบ่งบอกอยู่แล้วนะ ว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษตัวคุณเองเนี่ยยังนิ่งเฉยนะคะ ยังไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ยังโฟกัสในเรื่องของการเงินการงาน ให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ วางแผนในชีวิตตัวเองมากขึ้น วางแผนความมั่นคงของตัวเองมากขึ้น เราก็ยังไม่ได้อยากที่จะดึงใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีอารมณ์นะ คิงเหรียญเนี่ยมันนิ่งเนาะ ไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะไปรู้สึกอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะ เออ อ่ะ มาดูกันต่อไปนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง หลายๆท่านนะมีพลังงานของคนที่อยู่ในชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกัน ชาวราศีมังกร คนที่มีอายุมากกว่า คนที่อายุมากกว่า คนที่เขาเองก็อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ผ่านความผิดหวังมาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ เจ็ดถ้วยที่ว่างเปล่านะ ตัวคุณเองเนี่ยมองไม่เห็นความรักเลยนะคะ ปิดกั้นตัวเองพอสมควรเนาะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็ถือว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเสน่ห์เหมือนกันนะ อาจจะได้ติดต่อกับใครบางคนนะคะ หรือว่ามีคนทางโลกออนไลน์ติดต่อเข้ามาหาคุณเยอะแยะไปหมด แต่คุณเองยังปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับอะไรในในความรักความสัมพันธ์เนาะ บางทีเห็นไหมเอ่ย สองไม้เท้าเนี่ย มันบ่งบอกว่าเรามองไปในอนาคต เรามองไปในเรื่องของความมั่นคงนะคะ มองในเรื่องของความก้าวหน้า และเรายังมองไม่เห็นว่าเราจะเปิดใจให้กับใครดีในช่วงนี้ เหมือนเรายังปิดกั้นตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่นะคะ แอบรักแอบชอบแอบมองใครบางทีเนี่ย ในช่วงกุมภาพันธ์นี้มันก็เป็นสถานการณ์บั่นทอนจิตใจแล้ว ไม่อยากไปต่อและ เริ่มกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจริงๆเราแอบรู้สึกดีกับเขาในฐานะเชิงชู้สาว หรือแค่ว่าถูกชะตาถูกใจนะคะ ตรงสเปคเฉยๆ มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มกลับมาคิดกลับมาทบทวนนะคะ ไม่อยากจะเสียเวลาอะไรให้กับเรื่องของความรักและ บางทีมีคนเข้ามาจีบนะ แต่ก็เมินเฉยมากๆเลยนะคะ คนดีๆที่เข้ามาเนี่ยบางทีนะ เราเองก็เริ่มกลัวเริ่มกังวล บางทีนะคะ ความพร้อมของเขา เราดูจากภาพลักษณ์ ดูจากความมั่นคง ดูจากอะไรหลายๆอย่างเนี่ย คุณก็เริ่มไม่มั่นใจว่าเขามีพร้อมขนาดนี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคมนะคะ ภาพลักษณ์ต่างๆที่มีพร้อมขนาดนี้เนี่ย มันจะไม่มีแฟนจริงๆหรอนะคะ ขนาดเขามาจีบคุณนะ มีคนเข้ามาจีบชาวราศีเมษนะ คุณก็ยังไม่รับนะคะ คุณก็ยังเหมือนกับมีระยะห่าง คุณก็อาจจะถึงขั้นปฏิเสธด้วยซ้ำนะ ไม่เชื่อว่าจะมีใครเข้ามาจีบเราในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อืม ช่วงนี้ยังเหงานะคะ คนโสด เหงานะ เหงาแบบ เหงาแบบก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าคนที่เข้ามาที่เขาแบบรุกจนเกินไป เข้ามานะคะ คุกคามคุณมากจนเกินไป เร่งเร้าความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากจนเกินไป คุณก็กลัวนะ กลัวว่าความรวดเร็วในการเข้าหา มันอาจจะเป็นอะไรที่ความวู่วามต่างๆในการเข้ามาจีบเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ มันจับต้องไม่ได้ มันไม่น่าจะมีความชัดเจนนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ เมถุนตุลกุมนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะ แต่คนเข้ามาจีบเนี่ยบอกเลยว่า ก็จีบแบบเขาเรียกว่าจีบแบบทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าว้าวุ่นใจอยู่พอสมควรนะคะ มีทั้งว้าวุ่นใจ มีทั้งหงุดหงิดใจในเวลาเดียวกันนะคะ คนที่เข้ามานะ ก็ถือได้ว่าคนโสดช่วงนี้คุณเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะรักใครนะคะ ยังไม่ได้จะมีใจให้กับใครทั้งนั้น ยังนิ่งอยู่กับตัวเอง ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับการงานการเงิน เหมือนอยากจะเซตชีวิตตัวเองก่อนว่าเราอยากจะเอ่อทำตามเป้าหมายชีวิตก่อนนะคะ ยังไม่อยากที่จะดึงใครเข้ามาลำบากในช่วงนี้ แล้วตัวคุณเองช่วงนี้ก็ไม่ได้มีเวลาให้กับใครด้วยนะคะ หลายๆท่านเนี่ยมีแผนการ มีโปรเจกต์ มีแพลนต่างๆ ที่คิดอยากจะทำ พอในช่วงโสดเนี่ยเราก็อยากจะกอบโกยความโสดเนี่ยนะคะ กอบโกยช่วงเวลาส่วนตัวตรงนี้เนี่ยไปจัดการนะคะ ไปต่อยอด ไปทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ยิ่งถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์บางทีเนี่ยเราก็ไม่มีเวลาส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราต้องทำงาน เวลาที่เราต้องจัดการเนี่ย โลกออนไลน์มันกินเวลาคุณไปเยอะ ก็ยิ่งทำให้คุณเองเนี่ยอยากจะต่อยอด อยากจะกอบโกย ยิ่งเห็นในเม็ดเงินแล้วเรารู้สึกว่ามันจับต้องได้มากกว่านะคะ ก็โฟกัสตัวเองมากขึ้นเนาะ ช่วงนี้ยังโสดนะคะ ยังโสดแบบมีคนจีบ แต่ก็คงจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ใดๆทั้งนั้น เรามาดูคนมีคู่กันบ้างดีกว่า คนมีคู่นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เดือนแห่งความรักสำหรับคนที่มีแฟน จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนมีคู่ คนมีแฟน The Fool มีเดทมานะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะคุยกับคนที่อยู่ในชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกนะคะ หรือว่าคบกับคนที่อายุน้อยกว่า คบกับคนทางไกล ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คบกับคนที่เขาต้องทำงานที่จะต้องอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะคะ แพทย์หมอพยาบาล งานที่เกี่ยวข้องกับทหารตำรวจที่จะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทาง ทำงานเป็นกะเป็นเวรนะ ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่ บางทีช่วงนี้ก็นะคลาดกันทุกทีเลย เป็นเดือนแห่งความรักที่เราอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันเท่าไหร่เนาะ อ่า ไพ่ใหญ่หมดเลยนะคะ มี Judgment มาด้วยนะ แล้วก็ ราชินีไม้เท้านี่มันบ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่าชาวราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษนะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างยุ่งกับชีวิตของตัวเองนะคะไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กันหากใครที่ทะเลาะกันมานะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยคะงอนกันนะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่เราเข้าใจผิดกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะได้บอกความรู้สึกในใจเปิดเผยความรู้สึกต่างๆเปิดเผยทำผิดพลาดอะไรมานะคะก็จะได้เปิดเผยก็จะได้พูดคุยกันอย่างเป็นทางการกลับมาปรับความเข้าใจนะคะมีโอกาสที่จะเปิดเขาเรียกว่าเปิดใจที่จะคุยเปิดใจที่จะเคลียร์กันมากขึ้นนะยังถือว่าความรักยังไม่ค่อยที่จะโดดเด่นเท่าไหร่นะยังคงเป็นความรักที่ต่างคนต่างอยู่นะคะ The Fool เนี่ย The Fool มันบ่งบอกว่ารักโดยที่ไม่ค่อยสนใจอะค่ะในอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปบางคนนะคะชาวราศีเมษหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังมองว่าความรักครั้งนี้เป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรมนะคะพรหมลิขิตที่จัดสรรให้เราต้องได้มาใช้เวรใช้กรรมร่วมกันก็อาจจะคิดถึงแบบนั้นเลยก็ได้เนาะไม่ค่อยมีความสุขนะคะอ่าต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างโฟกัสแต่ตัวเองนะแล้วก็ถ้าหากทะเลาะกันเนี่ยเต็มที่ในช่วงนี้เราจะได้ปรับความเข้าใจกันแต่การปรับความเข้าใจเนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามันก็อาจจะมีในเรื่องของการประชดประชันกันนะคะแล้วก็บางปัญหาก็ยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้เปิดใจกันแบบจริงๆจังๆมีใครคนใดคนหนึ่งหนีปัญหาด้วยนะคะไม่เคลียร์ไม่คุยเห็นไหม The Fool เนี่ยมันยังมีความเป็นเด็กอยู่ยังมีความไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะถามว่าเจ็บไหมถามว่าเสียใจหรือเปล่ากับปัญหาก็ยังมีความเสียใจแต่เหมือนกับยังทำเป็นนิ่งเฉยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าความรู้สึกของคุณเองหรือความรู้สึกของเขาเองเนี่ยไม่ได้อยากให้ปัญหาความสัมพันธ์มันบานปลายไปมากกว่านี้อยากที่จะประคับประคองยังไม่ได้ถึงขั้นอยากจะเลิกลาบางท่านเนี่ยเลิกกันด้วยนะคะทะเลาะกันเลิกกันห่างไกลกันแยกทางกันอยู่แต่สุดท้ายแล้วก็อาจจะเพิ่งกลับมาคืนดีกันกลับมาขอโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจเนี่ยคะกลับมาคุยกันดีๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ความรักมันดีขึ้นในกุมภาพันธ์นี้เนี่ยยังถือได้ว่าเป็นความรักที่ยังระหองระแหงอยู่พอสมควรนะคะมันก็ยังไม่หวือหวาเท่าไหร่มันก็ยังอยู่ในช่วงของนิ่งๆนะ Temperance เนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเทใจแล้วนะคะเหมือนกับปัญหาเก่าๆที่มันค้างคาไม่อยากที่จะคุยไม่อยากที่จะเคลียร์และปล่อยวางแล้วนะคะอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะจัดการได้ก็จัดการนะคะยังไงก็ต้องประคองความสัมพันธ์ดีๆกันนิดนึงเนาะพยายามเอาใจใส่กันให้มากขึ้นนะคะเติมเต็มกันให้มากขึ้นความรักของชาวราศีเมษในช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีความตึงใส่กันนิดนึงนะเป็นความตึงที่เหมือนจะเคลียร์แต่มันก็เป็นการเคลียร์ที่ไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะคะต่างคนก็ต่างยังให้ความสำคัญกับตัวเองอยู่บางทีนะ ยิ่งใครที่อยู่ไกลกันนะคะยิ่งใครถ้าคบกับคนทางไกลคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์คุยกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจนบางทีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่รู้สึกว่าเราบั่นทอนจิตใจตัวเองมากๆและเราอยากจะเดินนะคะออกไปจากความสัมพันธ์เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่เพื่อที่จะไป ทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นที่ผ่านมาคุณอาจจะเสียสละเพื่อเขามามากแล้วนะคะทำเพื่อคู่ครองมาเยอะจนในวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นจะเห็นได้ชัดนะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเราจะเป็นตัวของตัวเองสูงตามใจตัวเองทำเท่าที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจอะไรที่เราทำไปแล้วแล้วมันยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์คุณก็จะไม่ได้ทำเพิ่มทำเสริมไปแล้วนะคะจะเริ่มปล่อยวางแล้วนะก็ รอวันที่คนรักทำเพื่อคุณมากขึ้นถือว่าระหองระแหงอยู่พอสมควรนะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ความรักของคุณถ้าหากใครนะคะอยู่ไกลกันเนี่ยก็อาจจะยังมีการคลาดเคลื่อนนะคะเปลี่ยนวันเวลาในเรื่องของการมาเจอมาคุยกันเนี่ยคะการนัดหมายกันของเราสองคนเนี่ยมันก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการขยับเวลาออกไปเนี่ยคะหรือว่าการยกเลิกนัดการ เปลี่ยนแปลงกระทันหันเกิดขึ้นนะคะด้วยสถานการณ์โควิดหรือสถานการณ์อะไรต่างๆก็ตามยิ่งมันเป็นเนี่ยค่ะเป็นจุดที่ทำให้คุณเองก็บั่นทอนจิตใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามเข้มแข็งนิดนึงกับความรักเนี่ยค่ะพยายามหาจุดกึ่งกลางปรับสมดุลกันให้ได้เนาะเพราะคนรักของคุณเองแล้วก็ตัวชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเองเนี่ยยังเห็นพลังงานของความรักที่คุณเองก็ยังรู้สึกว่า เขาก็คือคนที่จะชัดเจนคนที่คุณอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมในอนาคตนะคะอ่าก็คงจะต้องหาเวลาคุยกันหาเวลาเติมเต็มกันให้มากขึ้นนะคะพยายามใส่ใจกันให้มากขึ้นเนาะอย่าทำให้ความรักมันจืดชืดนะบางทีเนี่ยเห็นไหมอัศวินถ้วยเนี่ยบางทีลืมตัวว่ามีแฟนนะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนิดนึงละกันเนาะลืมตัวว่ามีแฟนจนบางครั้งเนี่ยลืมใส่ใจคนรักนะคะบางทีคนรักก็อาจจะขอ เอ่อขอเวลาจากคุณนะอยากได้ให้คุณ อยากได้คุณมาใส่ใจอะไรประมาณนี้นะคะเอามาดูสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่า ความรักไม่ชัดเจนนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีแปดดาบมา มี The Hangman มาน่าจะไม่ชัดเจนแล้วเราเองก็ได้ทนอยู่กับสถานการณ์ความไม่ชัดเจนมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยไหมเนี่ยคะมันมืดแปดด้านไปหมดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะมันดูเหมือนกับว่าเรามองไม่เห็นนะคะว่าทางออกของปัญหามันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยคะเป้าหมายปลายทางชีวิตเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหน บางทีเราเองก็เริ่มบั่นทอนจิตใจตัวเองแล้วเหมือนกันเนาะ มีราชินีดาบมาด้วยนะคะ บ่งบอกถึงความเหนื่อย ความเบื่อ ความเซ็ง เนี่ยคะ มันไม่มีเหตุผลแล้วอะค่ะ กับการที่เราจะอยู่ต่อไปกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ คุณจะมีความหนักแน่นมากขึ้นนะ หลายๆท่านมีพลังงานของคนที่เกิดในชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ พลังงานของคนที่เกิดในชาวราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คนที่ทำงานที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่ตลอดเวลา คนที่ทำงานที่ อยู่ในสถานการณ์ที่ อ่าเขาอาจจะไม่ค่อยเป็นเวล่ำเวลาเท่าไหร่กับคุณนะคะ หรือก็เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนของสังคมด้วยหรือเปล่านะ ไม่ว่าไปไหนมาไหนเนี่ย คนก็ให้ความเคารพนับถือเขานะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีคนเข้ามาในชีวิตเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หรือคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย ต้องระวังนิดนึงแล้วกันเนาะ มีแฮงแมนนะคะ หกดาบชาริออตเนี่ย มันบ่งบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันค่อนข้างที่จะตึงมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่มันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ กลายเป็นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเองซะด้วยซ้ำนะคะ ที่คุณเป็นฝ่ายถูกควบคุมนะ บางทีคนรักคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย เขาอาจจะยังไม่ได้มีคุณเพียงแค่คนเดียว หรือเขายังไม่ได้จะให้ความสำคัญคุณขนาดนั้น บางทีเขาทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กับเรา ความสัมพันธ์ที่มันเป็นทางไกลที่มันไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ยมันทำให้เขาเองไม่กล้าที่จะตัดสินใจอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาจะเอาอย่างไรต่อไปดี เขาจะชัดเจน เขาไม่มีความเด็ดขาดมากพอที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้เนี่ยต้องระมัดระวังความระหองระแหงนิดนึงแล้วกันเนาะ ด้วยความที่ตัวเราเองก็มีความใจร้อนด้วยเนี่ยเดทนะ เดทมันบ่งบอกถึงความรู้สึกที่เราไม่อยากที่จะไปต่อ มันเป็นปัญหาทุกข์ใจ ความรักที่มันไม่มีความสุขหากความสัมพันธ์นี้ถ้ามันไม่ชัดเจนแล้ว มันมีแต่ความเหนื่อย มันมีแต่ความหนักหน่วงหัวใจ ตัวคุณเองเนี่ยมีสถานการณ์นะคะ ที่อาจจะต้องได้เลิกลากันห่างไกลกันนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเองเกิดความยอมแพ้และ ถ้าหากมันจะจบทั้งๆที่คุณยังรัก ทั้งๆที่คุณเองก็ยังมีความรู้สึก แต่ถ้ามันจะต้องค้างคากับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณบั่นทอนจิตใจกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ หนึ่งดาบ คุณรู้สึกว่าหากคุณไม่ตัดสินใจในการทำอะไร ไม่ตัดสินใจว่าจะชัดเจนหรือจะไม่ชัดเจน หรือคนรักของคุณเนี่ยไม่ตัดสินใจพยายามทำอะไรบางอย่าง คุณก็พร้อมที่จะจบ พร้อมที่จะไปแล้วนะคะ ความรู้สึกของคนที่คุณกำลังรักนิดนึงนะ คนที่คุณกำลังคุยเนี่ย เจ็ดดาบมันบ่งบอกอยู่แล้วอะค่ะว่า หลายๆอย่างเนี่ยเราก็ยังไม่ได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา เรายังไม่ได้รู้ปัญหาเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาจริงๆ มันเป็นสถานการณ์ที่มีภาวะอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในใจเนี่ยคะตัวเขาเองยังมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือบางทีในข้อความของเขาในห้องแชทของเขาในใจของเขาเนี่ยมันมีใครบางคนที่ซ่อนอยู่ในใจแล้วเราเข้ามาเป็นรอยต่อของความสับสนเนี่ยคะมันก็จะยิ่งเป็นปัญหาที่บ่วงใจอยู่พอสมควรนะว่าเขาจะเอาอย่างไรต่อไปกับคุณดีเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีเมษก็ต้องดูกันต่อไปเนาะแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยสถานการณ์นะคะก็อยากให้ชาวราศีเมษนะเผื่อใจเอาไว้ด้วยละกันนะคะเผื่อความไม่แน่นอนหากมันจะไม่สามารถไปต่อได้จริงๆนะคะมันบังเอิญว่าเราไม่สามารถที่จะประคองความสัมพันธ์ไปต่อได้จริงๆเนี่ยหัวใจคุณจะได้ไม่อ่อนแอเกินกว่าที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษทุกๆท่านสำหรับวันนี้นะคะก็หากชอบในการอ่านไพ่นะคะหากชอบในการทำนายยังไงอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ทิ้งเอาไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Instagram นะคะติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทางสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณในทุกๆการติดตามทุกๆคำติชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ